คลิปนี้จะขอแนะนำตัวละครหลักในเรื่องอ๊กซูสถานีผีดุนะครับ คิมโบรารับบทนายอง เป็นนักข่าวสาวที่มีความสามารถด้านการสืบค้นหาความจริงเพื่อนำเสนอข่าว นายองช่วยอูวอนเพื่อนสนิทของเธอ เปิดเผยเบื้องหลังความจริงของสถานีรถไฟใต้ดินอ๊กซู นายองได้ไปเจอกับคดีปริศนาฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในสถานีแห่งนี้ หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับเธอ คิมแจฮยอน รับบทชเวอูวอนเป็นพนักงานบริการสาธารณะของสถานีรถไฟใต้ดินอ๊กซู อูวอนเผชิญหน้ากับเรื่องราวแปลกๆของที่นี่อยู่เป็นประจำ เขาจึงต้องการตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นที่สถานีนี้กันแน่ ชินโซยูรับบทแทฮี หลังจากแทฮีเสียพ่อและพี่ชายไปในอุบัติเหตุที่สถานีอ๊กซู เธอไปที่สถานีทุกคืน เพื่อตามหาความจริงเรื่องพ่อและพี่ชาย จนเจอกับนายองและอูวอน เธอจึงเล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องราวอันเหลือเชื่อทำให้พวกเขาได้รับรู้ถึงเหตุการณ์เงื่อนงำที่เกิดขึ้น อ๊กซู สถานีผีดุ 31 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์